สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง 4 นอยเนาะลุ้นได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 25 กันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ 26 นะคะ วันที่ 25 นอยเฉพาะกิจนะคะออก 229 29 ตารางเรา 9 มานะคะ 29 29 มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะ 29สำหรับล่างนะคะ 57 ตารางเด่นที่ 5 มานะคะ57 ไม่มาเนาะหลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ 213 เนาะแอดก็หลุดไปล่าง 64 นะคะ 64 มาตารางนะคะ 64 มาในตารางนะคะอันนี้ ส่วนในนอยปกติเนาะ509 นะคะแอดมี 90 นะคะพี่ๆจ๋ามาในตัวกลับเช่นกันนะคะส่วนล่าง 37 นะคะ 37 แอดมาตารางเนาะตัวที่แอดจับมาไม่มีอันนี้มาตารางนะคะส่วน VIP 502 ล่าง 11อันนี้แอดหลุดไปนะคะ วิ่งรูดที่ 9 มาแต่ตัวฟันแอดไม่มานะคะพี่ๆจะมาใน 09 กับ 29 เนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 26 นะคะ ดูกัน ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ แอดก็ คำนวณไปตามสูตรนะคะ ได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้น มีเข้ามีหลุดนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกัน สำหรับตารางตัวเด่นก็จะมี 3 2 6 6 หรือ 9 นะคะ 7 0 4 เนาะ วิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูด วิ่งรูดที่ 7 แล้วก็ 6 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 แล้วก็ 6 ฟันที่ 7 นะคะ พี่ๆจ๋า ฟันที่ 7 เนาะ7มีอะไรกันบ้างเรามาดูกัน สำหรับ 7 ก็จะมี 70 72 74 แล้วก็อย่าลืม 76 นะคะ ตัวเด่นของเรา ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็สามารถจับในตารางนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะ3ตัวแอดก็ไม่ได้จับให้เนาะเดี๋ยวขอพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดเผื่อแอดจับ3ตัวให้ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน ส่วนแนวทางในชุดกันก็จะมี 01 36 20 43 นะคะมาดูกันนะคะว่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ76 อย่าลืมเด้อ76 หรือ 79 นะคะ ตัวเด่นของเราแล้วก็ 72 70 61 60 กับ 61 นะคะอย่าลืม 90 ด้วยนะคะส่วนแนวทางชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่ 20 36 หรือ 39 นะคะ รวมทั้ง4น้อยนะคะตัวเลขแอดพยายาม คัดให้น้อยตัวแล้วนะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านรวยๆเฮงๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ